แล้วแจ้งกับสรรพากรยังไงครับว่าเราได้เงินนี้มาโดยเสน่หาผมเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับปีหนึ่งมีเงินได้ประมาณ 1.5 ล้านแล้วก็เปิดหอพัก30ห้องห้องละ 4,000 นะครับจะมีรายได้ต่อปีเพิ่มอีก 1.3 ล้านไม่มีแม่บ้านอยากทราบว่าวางแผนภาษีแบบไหนนะครับคำนวณภาษีแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า 40 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 วงเล็บ 8 เพราะว่าเสียภาษีปีละ 300,000 บริษัทออกหักหน้าที่จ่ายให้กรรมการต้องเอาหักหน้าที่จ่ายมารวมคำนวณเป็นรายได้ยื่นภาษีบุคคลธรรมดาแล้วในส่วนภาษีหักหน้าที่จ่ายสามารถเอามาเครดิตได้ด้วยไหมครับ มีคำถามแล้วแจ้งกับสรรพากรยังไงครับว่าเราได้เงินนี้มาโดยเสน่หาก็ไม่มีอะไรครับก็ดูข้อเท็จจริงครับว่าเราได้เงินนี้โดยเสน่หายังไงก็คืออยู่ดีๆก็มีคนโอนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างผมไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับก็มีคนโอนเข้ามาก็มีคนโอนเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับแต่ถ้าถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยยังไงมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเราไลฟ์แล้วเขาก็กดมาให้เราเองนะครับ ก็ใช้หลักฐานเนี่ยนะครับนะเราไม่ได้ไปทำสัญญาอะไรกับใครนะครับ นะ ปกติถ้าเกิดมันมีธุรกรรมที่การเงินนะครับถ้ามีเพื่อนๆเนี่ยชอบแล้วผมให้เลขที่บัญชีไปเพื่อนๆก็โอนเข้ามาเกินกว่า 3,000 รายการ statement ผมเนี่ยธนาคารก็จะส่งให้สรรพากร นะครับพอส่งให้สรรพากรเนี่ยมันก็เป็นรายได้ที่ผมจะต้องไปยื่นนะครับนี้ปรากฏว่าไอ้รายได้เนี้ยมันได้รับโดยเสน่หาผมก็ไม่ต้องไปยื่นครับเพราะมันยกเว้นเพียงแต่ว่าถ้าสรรพากรเรียกมาว่าไอ้ อาจารย์จอมมาสอบถามหน่อยสิเงินนี้เข้าบัญชียังไงบอกอ๋อเนี่ยเราทำเนี่ยแล้วเพื่อนก็โอนเข้ามาเองนะครับคนละ100คนละ200คนละ50อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้หลักฐาน statement นะครับเป็นหลักนะครับก็ตามข้อเท็จจริงครับไม่น่ากังวลอะไรนะครับ ผมเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับปีหนึ่งมีเงินได้ประมาณ 1.5 ล้านแล้วก็เปิดหอพัก30ห้องห้องละ 4,000 นะครับจะมีรายได้ต่อปีเพิ่มอีก 1.3 ล้านไม่มีแม่บ้านอยากทราบว่าวางแผนภาษีแบบไหนนะครับคำนวณภาษีแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า 40 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 วงเล็บ 8 เพราะว่าเสียภาษีปีละ 300,000 ถ้าคำนวณแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการที่เราสามารถถ้าเราแยกหน่วยภาษีได้นะครับหอพักเนี่ยถ้าแยกหน่วยภาษีได้เราก็ไม่ต้องเอามารวมกับเงินเดือนเพราะฐานภาษีก็ต่ำลงนะครับต้องดูข้อเท็จจริงมากกว่านี้เนาะอีกอันนึงก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องเก็บค่าใช้จ่ายไว้ให้ครบนะครับเรามาเทียบดูว่าเหมากับเก็บตามจริงอะไรจะมากกว่านะครับแต่ถ้าบอกไม่มีแม่บ้านไม่มีรปภเนี่ยนะครับก็น่าจะเหมาได้ 30% นะครับ ที่เหลือจะวางแผนภาษีก็ต้องเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีการเงินแล้วนะครับทำประกันนะครับหักลดหย่อนต่างๆเอามาใช้นะครับ อันนี้ก็ต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับคุณโคล่านะครับ เบื้องต้นก็ถ้าแยกหน่วยภาษีได้ก็ลองแยกดูนะครับก็จะลดภาษีไปไม่ต้องนำมารวมกับเงินเดือน บริษัทออกหักหน้าที่จ่ายให้กรรมการต้องเอาหักหน้าที่จ่ายมารวมคำนวณเป็นรายได้ยื่นภาษีบุคคลธรรมดาแล้วในส่วนภาษีหักหน้าที่จ่ายสามารถเอามาเครดิตได้ด้วยไหมคะได้ครับนะครับสมมุติว่าออกภาษีแทนกรรมการเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้องเอาเงินได้ที่ภาษีที่ออกให้เนี่ยไปรวมเป็นเงินได้ของกรรมการ 40 วงเล็บ 1 ส่วนภาษีที่ออกให้กรรมการก็สามารถเอามาเครดิตภาษีได้นะครับไม่ได้ต้องห้ามอะไรนะครับ